สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ภาพโลกสวยๆที่เราเห็นจากอวกาศ หรือว่าแผนที่นำทางในมือถือเราเนี่ย เอ๊ะมันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาไขความลับของภูมิสารสนเทศกันครับ เป็นเทคโนโลยีสุดล้ำที่เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปเลย จากมุมมองของดาวเทียมไกลลิบลงมาจนถึงระดับถนนหน้าบ้านเราเลยทีเดียวครับ คำถามตั้งต้นของเราก็คือ เราจะเห็นโลกทั้งใบพร้อม ๆ กันได้ยังไง ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่คำตอบเนี่ยซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีสุดอัจฉริยะ สาม อย่างที่ทำงานประสานกันได้อย่างน่าทึ่งมาก เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลย การเดินทางของเราในวันนี้จะเริ่มต้นจากจุดที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็คือนอกโลกนั่นเอง เพื่อจะเข้าใจภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเราต้องถอยออกมามองโลกของเราจากมุมมองของอวกาศกันก่อน และพระเอกด่านแรกของเราก็คือดาวเทียมนี่แหละครับ หรือจะเรียกว่าเป็นดวงตาที่ลอยอยู่เหนือโลกของเราก็ได้ มันทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทวีปมหาสมุทรหรือแม้แต่พายุลูกใหญ่ ๆ ที่กำลังก่อตัวอยู่ แล้วภาพจากดาวเทียมมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ ก็เหมือนกับการถ่ายรูปโลกจากนอกโลกนั่นแหละ แต่ว่านะ มันเป็นกล้องชนิดพิเศษที่ไม่ได้เห็นแค่แสงแบบที่ตาเราเห็น มันสามารถตรวจจับคลื่นความร้อน หรือคลื่นอื่น ๆ ที่ตาเรามองไม่เห็นได้ด้วย นี่แหละครับ ที่ทำให้มันแยกแยะสิ่งต่างๆ บนพื้นโลกได้เก่งกว่าเรามากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ดาวเทียมมันไม่ได้แค่ถ่ายรูปสวยๆนะ แต่มันฉลาดพอที่จะบอกได้ว่า อ๋อ สีเขียวเข้มๆแบบนี้คือป่าทึบแน่ๆ ส่วนพื้นที่สีเทาที่มีรูปแบบเป็นตารางแบบนี้ ชัดเลยนี่คือเมือง ด้วยความสามารถนี้เองครับทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถติดตามการบุกรุกป่าในพื้นที่ขนาดใหญ่เท่าจังหวัดได้แบบเรียลไทม์เลย โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นภาพรวมของป่าทั้งผืนแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะรู้ลึกลงไปอีกว่า ในป่ามีต้นไม้ชนิดไหนบ้าง หรืออยากจะวางแผนสร้างถนนสักเส้น อืม ภาพจากดาวเทียมอาจจะยังไม่ละเอียดพอ เราเลยต้องซูมเข้ามาใกล้อีกหนึ่งสเต็ปครับ และนี่ก็คือหน้าที่ของรูปถ่ายทางอากาศครับ ให้นึกถึงภาพโดรนที่เราเล่นกัน หรือเครื่องบินสำรวจที่ติดกล้องความละเอียดสูงมากๆเอาไว้ มันบินต่ำกว่าดาวเทียมเยอะเลยครับทำให้ได้ภาพที่คมชัด ชนิดที่ว่าเราสามารถนับจำนวนรถบนถนนได้เลยทีเดียว สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ด้านซ้ายคือดาวเทียมเหมาะกับการมองภาพใหญ่ๆ เช่นดูว่าป่าไม้หายไปแค่ไหนใน หนึ่ง ปี ส่วนด้านขวาคือรูปถ่ายทางอากาศ ที่ซูมให้เห็นรายละเอียดเล็ก ๆ เหมาะกับการวางแผนสร้างตึกหรือถนนในเมือง พูดง่ายๆก็คือ เลือกว่าจะเอามุมกว้าง หรือจะเอามุมลึกนั่นแหละครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีภาพสวยๆเต็มไปหมดเลย แต่แค่ภาพอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่มีความหมายใช่ไหมครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วผู้เชี่ยวชาญเขามองภาพพวกนี้แล้ว อ่านมันออกมาเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ได้ยังไงกัน มันมีเคล็ดลับอยู่ครับ เหมือนนักสืบที่กำลังมองหาร่องรอยเลย พวกเขาสามารถวิเคราะห์ได้ตั้งแต่ สีเพื่อบอกชนิดของพืชพันธุ์ หรือแม้กระทั่งดูเงาของตึก เพื่อคำนวณหาความสูงของมันได้ โดยที่ไม่ต้องไปวัดเองเลยครับ สุดยอดไหมล่ะครับ ทั้งหมดนี้คือเทคนิคที่เปลี่ยนแค่ภาพถ่ายธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นข้อมูลมหาศาล และแล้วก็มาถึงการซูมขั้นสุดยอดครับ จากการเห็นภาพรวมทั้งเมือง ตอนนี้เราจะเจาะจงลงไปที่จุดเล็กๆ แค่จุดเดียวบนแผนที่เลย แต่ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร เทคโนโลยีนั้นก็คือ จี พี เอส ที่อยู่ในมือถือของเราทุกคนนั่นเองครับ มันคือระบบที่คอยบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดไหนบนโลกใบนี้ทำให้แอปแผนที่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน และจะพาเราไปยังจุดหมายได้อย่างถูกต้อง และเลขสามเนี่ยแหละครับ คือเลขมหัศจรรย์ของระบบนี้เลย มือถือของเราเนี่ยต้องคุยกับดาวเทียมอย่างน้อย สาม ดวงพร้อม ๆ กัน ลองนึกภาพตามนะครับ ดาวเทียมดวงแรกบอกว่าคุณอยู่ห่างจากฉัน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ดวงที่ สอง บอกว่าห่างจากฉัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และดวงที่ สาม ก็บอกว่าห่างจากฉัน เก้าสิบ กิโลเมตร จุดเดียวบนโลกที่ตรงตามเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อนี้ก็คือตำแหน่งของเรานั่นเองครับ เนี่ยแหละครับ หลักการง่าย ๆ ของมัน ระบบที่ดูเหมือนจะซับซ้อนนี้ จริง ๆ แล้วมีผู้เล่นหลักอยู่แค่ สาม ส่วนเท่านั้นครับ ส่วนแรกก็คือดาวเทียมที่ลอยอยู่บนฟ้า คอยส่งสัญญาณ ส่วนที่ สอง คือสถานีภาคพื้นดิน ที่คอยควบคุมให้ดาวเทียมทำงานได้เป๊ะๆ และส่วนสุดท้ายก็คือ มือถือในกระเป๋าเรานี่แหละครับ ที่คอยรับสัญญาณแล้วคำนวณว่าเราอยู่ตรงไหน และนี่คือจุดที่ทุกอย่างมารวมกันครับ เมื่อเราเอาภาพมุมกว้างจากดาวเทียม ภาพละเอียดสูงจากเครื่องบิน และตำแหน่งที่แม่นยำจาก จี พี เอส มารวมกัน บูม เราจะได้เครื่องมือที่เปลี่ยนโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ลองนึกถึงการวางผังเมืองนะครับ เราใช้ภาพดาวเทียมดูว่า โอ้โห เมืองเรากำลังขยายไปทางทิศตะวันออกนะ จากนั้นก็ซูมเข้าไปด้วยภาพถ่ายทางอากาศเพื่อหาที่เหมาะๆสร้างสวนสาธารณะ หรือในทางกลับกัน เราก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนี่แหละครับ เฝ้าระวังว่าป่าไม้ถูกทำลายไปแค่ไหน และยังแจ้งเตือนเมื่อเกิดไฟป่าได้ทันทีอีกด้วย หรืออย่างเรื่องภัยพิบัติที่ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวัน เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เราสร้างแผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมได้ล่วงหน้า และที่สำคัญมากๆเลยก็คือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ๆ อย่างเช่นแผ่นดินไหว เราสามารถใช้ภาพถ่ายก่อนและหลังมาเปรียบเทียบเพื่อประเมินความเสียหาย และส่งทีมกู้ภัยเข้าไปในจุดที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดได้ทันทีครับ แล้วในชีวิตประจำวันล่ะครับ เคยใช้แอปเรียกรถไหม หรือเคยหาร้านกาแฟใกล้ๆตอนนี้บ้างไหมครับ หรือเวลาถ่ายรูปแล้วมันขึ้นตำแหน่งให้เองเลย ทั้งหมดนี้แหละครับ คือผลงานของเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน โดยอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในภาคการเกษตรสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้เขาใช้รถไถที่ขับเคลื่อนด้วย จี พี เอส เพื่อให้การหว่านปุ๋ยแม่นยำ ไม่สิ้นเปลือง หรือที่สำคัญไปกว่านั้น เมื่อเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวง การที่รถของเราสามารถส่งตำแหน่งที่แน่นอนไปให้หน่วยกู้ภัยได้ทันที แค่วินาทีเหล่านั้นอาจหมายถึงชีวิตของคนหนึ่งคนเลยนะครับ จากอวกาศลงมาสู่ท้องถนน นี่คือพลังของข้อมูลที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลและนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ เมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้ฉลาดขึ้นไปอีก เชื่อมต่อถึงกันมากขึ้น โลกของเราในวันข้างหน้า จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ